สวัสดีครับเมนูแนะนำบายกิติครับ เมื่อกี้ขับรถมาจาก บางบัวทองอ่ะมาที่ลงทางด่วนทางด่วนอุดรรัตยาแล้วก็เลี้ยวมาเลี้ยวซ้าย มาทางไอ้บาง จะไปบางปะหัน นี่มาเจอร้านคนใต้ครับอาหารปักใต้อยู่ในปั๊ม PT นะบอกก่อนปั๊ม PT นี่ เจ้าของร้าน <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยมาสายเลยครับพอดีกิติมาสายก็อาหารอาจจะบางตาแล้วนะมาดูรายการอาหารของร้านของน้องร้านชื่ออะไร
ร้านแกงใต้ค่ะพระนครศรี
ร้านแกงใต้คนนครศรีธรรมราชกับคนในคนใต้เวลาผ่านตรงนี้อย่าลืมนะอยู่ในปั๊ม PT นะก้ามาอุดหนุนคนใต้คนนครเดี๋ยวไปเลยรายการอาหารนี้ มดใช่แล้วนี่มดตั้งแต่กี่ปีแล้วนะ
นี่ตีสิบเอ็ดเลยตีสองอะแค่ตีสองแล้ว
ครับน้องก็เป็นน้องเป็นผู้หญิงนะช่องคนนะช่องชานอุดมาอุดหนุนนะคนใต้บ้านเรา คนกรุงเทพอาจจะฟังไม่รู้เหลืองอันนี้แกงอะไรเนี่ย
ผัดเป็ดหมูใส่สะตอ
ผัดเป็ดหมูอันนี้
อันนี้ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพรา อันนี้ไก่ไก่ไก่ต้มขมิ้นโอ้โหมากินได้กินแน่นอนทุกวันไม่มีไอ้ไก่นี่
ต้มไก่ที่มิน มีทุกวันเลย
นี่เมนูนำเลยนะแล้วก็มีแกงกะทิหน่อไม้ไก่
ค่ะ น้องไม้ไก่แกง
แกงส้มปลา
ปลากระพงหมดแล้วกันเนื้อปลาหมดแล้ว
โอเคถ้าเองว่าใกล้ดีแล้วก็มีบริการนี่เลยครับน้ำพริกฟรี
น้ำพริก
น้ำพริกฟรีครับ
มีผักกันแต่ว่าผักโรยเลย
อ่าเนี่ยมาที่ร้านเนี่ยนี่รายการอาหารนะครับร้านอาหาร ปักใต้บ้านเราคนนครนะเขาบอกว่าร้านหนึ่งอย่าง เท่สิบร้านช่องอย่างเท่ที่มาห้าบาทเองเพิ่มไป แกงได้ถ้วยห้าสิบกับใช้ทุ่งห้าสิบแล้วก็ข้าวปลาสิบบาทรายการอาหารนี่ร้านบรรยากาศร้าน สงสารคนนครบ้านเรานะรสชาตินะถึงร้านอาหารจะเล็ก นะอาหารจะเล็กก็จริงแต่ว่ารสชาติโอ้โหไม่แพ้ร้านใหญ่เพียงแต่ว่าน้องก็ทำสองคนนี่เจ้าของร้าน นี่ฮะเจ้าของร้านบริการอย่างดีเลยครับจริงๆแล้วบริการตัวเองนะครับแต่วันนี้คนน้อยเขาเออออกมาช่วยปั๊ม PT นะนี่ปั๊มอยู่ข้างหน้า แล้วก็ผ่านแล้วต้องเข้ามาแวะชิมสงสารน้องก็หน่อยรับรองรสชาติถึงเมนูจะน้อยก็จริงแต่ว่าฝีมือนะระดับร้านใหญ่ เมนูแนะนำบายกิติก็มานี่ <laughs> ไม่ได้กินนี่สตอสตอ อันนี้คือผัดเผ็ด หมูสตอโอ้โห น้ำพริกนี่มีแน่นอนเลยเดี๋ยวนี้ขอโทษนะไม่มีผักหมดไปแล้ว ก็สั่งเมนูแนะนำ ที่ร้านมีประจำเลยนะนั่นก็คือเนี่ย ไก่ต้มขมิ้นโอ้โหพูดพูดภาษาตายไก่ต้มขมิ้น นี่บรรยากาศนะได้เวลากินแล้วทีเนี้ยขอชิมก่อนเดี๋ยวมาบอกตอนจบจะได้จะได้ครับรสจัดแกมก้อนแกง แกงอะไรแกงสตอสตอหมู พี่มือคนหนักก้อน ก็ตามด้วย ไก่ต้มขมิ้น ถึงอาหารร้านคนตามนาแรงออกกันเลย ไก่ต้มขมิ้นก็ได้กินขมิ้น หอมนะ โอเค ก็ ฝากเพื่อนๆนะที่ดูช่องช่องของเมนูแนะนำบายกิติหรือว่าจะกดติดตามหรือไม่กดติดตามเวลาผ่านถนนเส้นเนี้ย ปทุมธานีบางปะหันไปบางปะหันไปออกสายเอเชียนะไปไปเชื่อมต่อกันก็อย่าลืมแวะปั๊มแรกเลยนะ PT ปั๊มน้ำมันเจอปั๊มซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาเลย นะมาอุดหนุนคนนครร้านข้าวแกงคนคอนศรีธรรมราช อืม ดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด subscriber ก็เกือบสี่สี่ร้อยแล้ว เดี๋ยวดันให้ครบหนึ่งพันนะครับ มันจะได้เปิดสร้างรายได้ได้นะ ช่องใหญ่ก็มีฮะไทยไทม์ Channel กับบ้านนอกดา Channel แต่นี่คือช่องเมนูแนะนำ by กิติ อืม กดติดตามนะครับจะมาอุดหนุนร้านน้องครับ ร้านอาหารคนใต้แท้ๆเลย พูดใต้ด้วยนะสองคนพี่น้องเป็นผู้หญิง กดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ